นี่ครับผมตัวอ่อนสวยแล้วครับ ดูครับผม สวยมากครับหลังสวัสดีครับวันนี้ก็ออกมาหาผึ้งหามีเช่นเคยครับผม ก็ตอนนี้ก็จะออกไปหาแถวนี้ครับผมพอดีว่าดอกเกสรแถวนี้เยอะมากครับผม ครับเดี๋ยวลุยกันครับผม เผื่อเจอครับ ครับตอนนี้ก็เจอแล้วหนึ่งรังนะครับผม อยู่ข้างในนี้ครับ ผมไปดูครับผม นู่นไงครับ ครับเดี๋ยวตั้งกล้องกันครับผมเดี๋ยวไปตีกันครับ นี่ครับหัวน้ำหวานครับผมฉ่ำๆครับผม โห นี่ครับผม จิ๋วแต่แจ๋วครับรังนี้ครับผม รังแรกของวันนี้ครับผม ครับเดี๋ยวไปหากันต่อครับผม ลุยครับ ตอนนี้ก็ออกไปหากันแถวนี้ต่อนะครับ เดี๋ยวดูข้างใน ดอกเกสรเยอะมากครับ ไม่เจอครับ ยังไม่เจอครับแถวนี้ ดูข้างในครับผม เราไม่เจอครับ ไม่มีครับ ตอนนี้ก็เจอแล้วนะครับรังที่สองของวันนี้ เดี๋ยวผมขอไปตั้งกล้องก่อนนะครับ นี่ครับผมรังที่สองของวันนี้ หัวน้ำหวานสวยมากครับ โหใช้ได้นะครับนี่ ครับผมนี่ครับ สวยจริงครับหัวน้ำหวาน สวยมากครับรังนี้ ครับเดี๋ยวไปหารังอื่นกันต่อครับผม ครับตอนนี้ก็เจอแล้วอีกหนึ่งรังนะครับ อยู่ไม่ค่อยสูงครับรังนี้ ต่ำๆครับ หัวน้ำแหวนน่าจะสวยอยู่ครับ ครับเดี๋ยวไปตีกันครับผม หัวน้ำเหลืองปิดตาสวยนะครับรังนี้ครับดูครับ สวยครับ ก็แทงเลย
กำเอียนหรือได้มันต้องเต็กนะสิพี่
เอาแล้วว่า ถ้ากอดกันแล้วต้องกอดกันแล้ว ถ้ากอดกันแล้ว นี่ครับผมตัวอ่อนสวยแล้วครับ ดูครับผม นี่ครับ รังที่สามของวันนี้ครับ สวยจริงครับรังนี้ ใครที่ชมคลิปผมก็ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ